ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แห่ส่องเลข พิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ วันที่ 24 กรกฎาคม 2565 ที่วัดบึงบาประภาสวัสดิ์ ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ได้มีการประกอบพิธีบวงสรวงและเบิกเนตร องค์ท้าวเวสสุวรรณ หน้าเทวดา และหน้ายักษ์ วัดบึงบา จำนวน2องค์ โดยมีพระครูสุจิตรัตนากร เจ้าคณะอำเภอหนองเสือ เจ้าวาดวัดบึงบาประภาสวัสดิ์ นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก และพระตะวันอิทธิโชโต หรือพระอาจารย์แจ้ เกจิชื่อดัง แห่งวัดน้อมประชาสรรค์และพระประหลัดทวีทรัพย์ เจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง 13 ร่วมพิธีนั่งอธิษฐานจิตเบิกเนตร ซึ่งในช่วงที่ประกอบพิธีบวงสรวงนั้น ทางคณะลิเกชื่อดัง ลูกกบเสียงหวาน ได้มีการรำถวายแก่องค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยมีนายสมชายตียาวงศ์นายอำเภอหนองเสือ และประชาชนร่วมเข้าพิธีอย่างล้นหลาม สำหรับองค์ท้าวเวสสุวรรณทั้งหน้าเทวดาและหน้ายักษ์ที่ประกอบพิธีเบิกเนตรนั้น สืบเนื่องจากทางด้านอาจารย์นที มหาคัมภีร์พระเวท ซึ่งเป็นพราหมณ์ชื่อดัง และนายศิวะ ชัยสุทธิวงศ์ เจ้าของบริษัท ART จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทส่งออกชุดทหารทั่วโลก ได้เดินทางมาขอโชคลาภด้านหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นก็ได้งานประสบความสำเร็จเกินคาด จึงได้นำองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าเทวดา และองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์นำมาถวายวัดบึงบา ตามที่ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ นอกจากนี้ยังพบว่าในช่วงที่ประกอบพิธีบวงสรวงและเบิกเนตรนั้น ท้องฟ้าสดใสเป็นอย่างมาก หลังจากที่อำเภอหนองเสือเกิดพายุฝนถล่มมานานเกือบ1อาทิตย์แล้ว ปรากฏว่าช่วงถึงวันประกอบพิธีกลับไม่มีฝนฟ้าคะนองแต่อย่างใด ทำให้ประชาชนที่มาร่วมงานต่างพูดถึงในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขณะที่ต่างคนจับจ้องไปที่เลขทะเบียนของรถพระอาจารย์แจ้ คือเลขทะเบียน 3กไก่ขไข่ 8855 ซึ่งเลขทะเบียนนั้นได้ออกงวดที่ผ่านมาอีกด้วย ทั้งคนได้ยังไปถ่ายรูปเลขปลายประทัดที่จุดถวายในครั้งนี้ได้หมายเลข 79 และ 083 นั่นเองครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ